3, 2, 1, go! Summer holiday, want you only on my way. Summer holiday, baby，你是我宝贝。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KURUMI gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการผ่านด่านฝึกซ้อมรายวันนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ก็กดเข้าไปที่ฝึกซ้อมนะครับผม แล้วก็นี่ครับฝึกซ้อมรายวันอยู่ด้านซ้ายครับ ฝึกซ้อมรายวันมี 3 อย่างนะครับ มีฝึกพิเศษดาดฟ้า รางวัลสมาคม แล้วก็ศึกแม่มดนะครับ จะค่อยๆอธิบายไปทีละอย่างนะครับ อย่างแรกเลยฝึกพิเศษดาดฟ้านะครับ กดท้าสู้ไปเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนนะครับ อันนี้เขาบอกว่าแนะนำจิตฮีโร่เขาจะให้แนะนำเป็นอาชีพบุกโจมตีนะครับ กับอัญเชิญนะครับ แต่ผมว่าด่านนี้ใช้แค่บุกโจมตีก็พอครับ ผมจะแนะนำความยากระดับอันนี้นะฮะ กดท้าสู้เลยครับ อันนี้ทีมที่ผมแนะนำนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือมิยุกินะครับ ถ้าเป็นไปได้เราอยากได้ 5 ดาวนะครับ แต่ว่าถ้ามี 3 ดาวก็สามารถเล่นได้ครับ แล้วก็จะเป็นพวกอาชีพบุกโจมตีทั้งหมดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาใครมาเพิ่มอีกหรือเปล่า ส่วนตัวผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเล่นได้ครับ ถ้าเรากดแนะนำเขาจะไม่เอามิยุกิมาให้นะครับ ก็กดเริ่มศึกเลยครับ ส่วนตัวหลักใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ตอนแรกก็ต้องกำจัดลูกน้องนะครับ มันจะได้ค่าพลังงานมาครับ แล้วก็วางมิยุกิครับ มันจะตีเบาหน่อยนะครับ แต่เอามาลดเกรดเฉยๆนี่ครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตีไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวบอสใช้ skill นะครับ เพราะว่าเราใช้มิยุกิอยู่แล้วครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีตัวมากก็สามารถลงได้ตัวมากเลยนะครับ ซึ่งด่านนี้ที่น่ากลัวเพราะว่าบอสมันจะใช้ skill นะครับ ต้องใช้มิยุกิเพื่อไม่ให้บอสใช้ skill ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็กำจัดตัวลูกน้องด้วยนะครับ อันนี้ก็จะผ่านง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้มิยุกิ แต่มิยุกิจะตีเบาหน่อยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าไม่ได้ buff damage เพิ่มครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ เราก็จะผ่านแล้ว ทุกด่านนะครับ ทำได้เหมือนกันหมดเลยครับ ต่อไปรางวัลสมาคมนะครับ อันนี้ผมจะเล่นด่านนี้แล้วกันครับ อันนี้ที่ผมแนะนำก็คือใช้ตัวเวทเยอะๆนะครับ ตัวที่ต้องมีก็คือเฟย่านะครับ เพราะว่าเฟย่าเนี่ยจะบวกพลังโจมตีให้กับทีมเวททั้งทีมเลยครับ ถ้าไม่มีก็ค่อนข้างผ่านยากครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่คุณต้องปั้นตัวนะครับ อันนี้ครับก็ เล่นไปเลยนะครับ ก็สามารถใช้พวกเฟเนเบตได้นะครับ ใช้มิยุกิก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าด่านนี้เขาจะ ให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นสำหรับตัวที่เป็นตัวตีหมู่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะมี 5 wave นะครับ ผมรอเล่น wave สุดท้ายของมิยุกิครับ รอ wave สุดท้ายมาแล้วค่อยใช้มิยุกิ สำหรับคนอื่นตัวที่ไม่ได้ปั้นไม่ต้องเอาลงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ อันนี้ผมก็เอาลงเล่นๆนะครับ เอาลงเพื่อให้ passive เฟย่าทำงานนะครับ ต้องมีนักเวท 5 ตัวในทีมนะครับ อันนี้ลงมิยุกิปิดฉากได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ครับเรียบร้อยครับ ด่านนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นศึกแม่มดนะครับ เขาจะให้เรากัน หัวหน้าเรานะครับ แล้วก็มีตัวเสริมมาอีก2ตัวนะครับ ให้เรากันให้ได้นะครับ กดท้าสู้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็กดด่านนี้ก็ได้ครับ กดด่านนี้ กดท้าสู้ครับ โอ้กำลังกายไม่เพียงพอขอซื้อแป๊บหนึ่งนะครับ กดท้าสู้ครับ อันนี้ตัวที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีแซนดี้นะครับ มีมิยุกินะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นตัวแท้งนะครับ แล้วก็ตัว heal สัก2ตัวก็ได้ครับ เป็น เดมอนก็ได้นะครับ สำหรับยกขึ้นมือ อันนี้ที่ผมจะแนะนำก็คือเอาแซนดี้นะครับ เพราะว่าแซนดี้มี buff อมตะนะครับ แล้วก็มิยุกินะครับ เพราะว่ามิยุกิเอามาลดพลังงานบอสได้นะครับ บอสไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ เพราะถ้าบอสใช้ skill เมื่อไหร่นะครับ ตัว ลูกกระจอกเราจะตายเลยนะครับ มันแรงมากเลยในด่านนี้ แล้วก็สำหรับด่านยากขึ้นนะครับ ด่านสีส้มอะครับ เราสามารถใช้ยูเมะมาเพื่อลดพลังงานด้วยได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มียูเมะก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้แค่มิยุกิก็พอแล้วครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องรีหามิยุกินะครับ อันนี้ ไม่ค่อยดีนะครับ เริ่มมาไม่มีมิยุกิไม่ค่อยดี อันนี้ครับมิยุกิมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้เอามิยุกิลงก่อนตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาแซนดี้ลงด้านล่างนะครับ อันนี้เอาตัวชุบชีวิตขึ้นมานะครับ แล้วก็ฮีล อันนี้เล่นผิดนะครับ เพราะว่าเราเอาตัวมาเยอะเกินไปนะครับ ไอ มิยุกิอะไรไม่ขึ้นมือนะครับ ถือว่าไม่ดีนะครับ ดวงไม่ดี ต้องรอจนกว่ามิยุกิจะขึ้นมือก่อนนะครับ นี่ครับ วางมิยุกิก่อนเลยครับ แล้วก็วางตัวโล่นะครับ วางแซนดี้ข้างบนก็ได้ครับ ในด่านนี้พลังโจมตีเขาจะค่อนข้างสูงนะครับ ต้องระวังด้วย อันนี้ก็ชุบชีวิตขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ฮีลนะครับ แล้วก็เราจะเห็นตรงปุ่มรีนะครับ ปุ่มรีตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆพลังงานนะครับ ให้เรากดรีตรงนั้นนะครับ เพื่อที่เราจะต้องการหาอัญเชิญนะครับ อัญเชิญไม่ก็เป็นฮีลไม่ก็เป็นละเว้นความตายนะครับ อันนี้ก็รีนะครับ รี ฟื้นฟูทั้งหมดนะครับ ต้องหาอัญเชิญนะครับ เพิ่ม damage ไม่เอานะครับ นี่ครับ อัญเชิญหุ่นเชิดนะครับ เอามาอัญเชิญพลังโจมตีใช่ครับ นี่ครับ อัญเชิญหุ่นเชิด เราก็รอนะครับ เรารอแทงเราตายนะครับ แล้วเราค่อยอัญเชิญหุ่นเชิดนะครับ นี่ครับ อัญเชิญหุ่นเชิด มาเพื่อป้องกันนะครับ อันนี้ก็หานะครับ ฟื้นฟูเดี่ยวเราไม่ตายไม่เอานะครับ เพราะว่ายังไงเราโดนตีทีเดียวเราตายอยู่แล้วนะครับ อัญเชิญหุ่นเชิดนะครับ นี่ครับ อันนี้ นี่ครับ พอมันตายนะครับ เราก็อัญเชิญมาอีกนะครับ แช่แข็งไม่ได้นะครับ นี่ครับ เอาละเว้นความตายมาก็ได้ครับ นี่ครับ รออัญเชิญหุ่นเชิดมานะครับ เอาละเว้นความตายไปอีกอันละกันนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะสามารถชนะได้ทุกด่านเลยนะครับ เป็นเทคนิคด่าน เพื่อนๆสามารถเอาไปลองใช้กันได้นะครับ นี่ครับ พอหมดเวลาเลือดเราก็ยังเต็มร้อยอยู่นะครับ เพราะเรามีตัวฮีล มีตัวตัดพลังงานตลอดนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
違うかも。千里の道は一歩から。石のように硬いそんな意志で、君もプロも大和なでしこ。抜きで、癒し抜きで。